สวัสดีค่ะ แม่โอลี่และ
น้ำแข็ง
สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาบอกข้อควรรู้ก่อนที่เราจะไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ว่าที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยเราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร แล้วถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย เราควรจะต้องทำตัวยังไง คนเซี่ยงไฮ้เป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะทุกคน
ไปดูกันเลย
สำหรับการที่เราไปเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้นะทุกคนเราต้องบอกก่อนนะว่าคนเซี่ยงไฮ้ส่วนใหญ่เลยนะ เขาจะใช้เป็นภาษาจีน ถามว่าเขาใช้ภาษาอังกฤษได้ไหม ส่วนน้อยมากๆ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถพูดภาษาจีนที่จะสื่อสารกับเขาได้นะ เขาก็จะพูดแต่ภาษาจีนใส่เราเลย ในโรงแรมที่เราไปพักนะคะ ก็มีพนักงานเนี่ยที่พูดภาษาอังกฤษได้นะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ย ก็เลือกเอาว่าระหว่างภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ ถ้าเราเก่งภาษาไหนก็ใช้ภาษานั้นไปก็จะดีกว่าสำหรับการกินอาหารที่ประเทศจีนสั่งอาหารตามร้านอาหาร แนะนำว่าให้ไปตามร้านที่เขามีรูปภาพนะทุกคนมันก็จะง่าย
ซึ่งเราไม่รู้ว่าร้านไหนมีรูปภาพด้วย
มีเราก็สามารถดูได้แล้วเราก็ไปจิ้มจิ้มจิ้มมันก็จะง่ายก็ต่อการกินอาหารต่อการสั่งอาหาร และข้อสำคัญก็คือ ราคาอาหารหรือว่าราคาสินค้าเนี่ยในแต่ละที่มันแตกต่างกันนะทุกคน อย่างเช่นถ้าหากว่าที่ที่เราไปคนส่วนใหญ่ก็จะไปอย่างเช่นเดอะบันอย่างเงี้ยที่มีร้านอาหารขายหรือว่ามีของขายต่างๆเนี่ยจะบอกเลยว่าราคาแพงค่ะทุกคน มันก็เหมือนกับเวลาที่เราเป็นคนไทยอ่ะแล้วต่างชาติมาเที่ยวพวกสถานที่ที่แบบว่าควรจะมาอย่างเช่นไปตลาดตจ๊อดแฟร์อย่างเงี้ยเห็นป่ะเราก็จะรู้สึกว่าเออว่ะมันขายแพงเพราะว่ามันเหมือนขายให้ต่างชาติ ซึ่งที่นั่นน่ะก็เป็นเหมือนกัน ขนาดนะที่เดอะบันน่ะร้านอยู่ติดกันเลยนะ แต่ราคาของเหมือนกันเดะของเหมือนกันทุกอย่าง ราคายังไม่เท่ากันเลย แต่โดยรวมก็คือราคาจะแพงกว่าที่อื่นรวมถึงของกินด้วยก็จะแพง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถที่จะว่า <coughs> ไปหาของกินตามที่อื่นๆได้อะที่แบบคนทั่วไปเขากินอะมันก็จะถูกกว่ากัน ซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่ากันมาก อย่างเช่นเสี่ยวหลงเปาอ่าถ้าหากว่าเรากินที่เดอะบันเนี่ย
วันแรกอะเราไปกินเสี่ยวหลงเปาใช่ไหมแล้วมันไม่มีรูปภาพให้เขาเขียนคำแล้วแม่ไปถามเขาในภาษาจีนว่ามีเมนูแนะนำไหมเขาก็แนะนำมาเป็นเสี่ยวหลงเปาที่เป็นปูขนซึ่งปูขนเป็นของขึ้นชื่อของเซี่ยงไฮ้
มันอาจจะ อืม อ่ะ เขาก็จะต้องแนะนำอันที่แพงอยู่แล้ว อันนั้นเราก็เข้าใจได้อะไรเงี้ย แต่ว่าคือเสี่ยวหลงเปาอ่ะ ถ้าเกิดเป็นแบบอันธรรมดานะ ที่มันไม่ใช่แบบเป็นปูขนน่ะ ถ้ากินที่อ่าแถวเดอะบันเส้นนั้นอ่ะ มันก็อ่ามันก็อาจจะถนนหนานจิง <coughs> หนานจิงตงลู่อีทหนานจิงโลใช่ป่ะ เส้นนั้นอ่ะ ถ้าหากว่าแบบเป็นเสี่ยวหลงเปาอาจจะขายประมาณสามสิบห้าหยวน แต่ถ้าแบบเราไปกินตามร้านทั่วไปอ่ะ อย่างเราโรงแรมที่เราพักอ่ะ เหลือแค่สิบหยวนทุกคน <laughs> คือราคามันก็จะแตกต่างตามสถานที่ที่เราที่เราไปอยู่ที่เราไปเที่ยวนั่นแหละจริงๆ
สู้สู้
แล้วก็ สำหรับการไปของเรานะอันนี้เราขอเราขอไม่ไล่เรียงแล้วกันนะเรานึกอะไรได้เดี๋ยวเราจะพูดเพราะว่าเราจดจดมาจะได้คนจะได้ดูจนจบจนจบคลิปอ่ะสำหรับเรื่องนึงก็คือเรื่องของรถไฟใต้ดินจะบอกก่อนว่ารถไฟใต้ดินบ้านเขานะไม่ได้ปิดแบบสมมุติบ้านเราปิดเที่ยงคืนใช่ป่ะบ้านเขาไม่ได้ปิดแบบนั้นนะทุกคน
แต่ว่าบอกไว้กับว่าบางที่จะปิดไม่เหมือนกัน
อ่ะแต่ละสถานีแต่ละสายเนี่ยเขาปิดเวลาไม่เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่ายิ่งช่วงช่วงหน้าหนาวก็จะปิดไวถ้าหากว่าเราไปขึ้นสถานีไหนก็ตามเนี่ยมันจะมีป้ายมันจะมีป้ายเลยว่าเริ่มต้นของสถานีเนี่ยมากี่โมงและจบกี่โมงนะทุกคนซึ่งมันไม่ได้ปิดเที่ยงคืนบางที่สี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มก็ปิดแล้ว
มันมีสถานที่ที่หนึ่งวันนั้นน่ะที่เราไปดิสนีย์ขากลับอะคือดูพลุเสร็จนู่นนี่เราก็เลยจะกลับกลับไปที่โรงแรม
อืม อืม
นี่แล้วคือมันอะต้องออกจากรถไฟแล้วไปต่ออีกอันนึงแล้วคือพอไปต่ออีกอันนึงปุ๊บรถไฟเราจะขึ้นหมดแล้วก็แม่ดูตรงตารางอยู่ใช่ไหมจะเป็นแบบตารางช่องสี่เหลี่ยมแบบทีวีใช่ปะก็จะเขียนแบบเลขวันมาตอนมานู่นนี่ตอนปิดใช่
ใช่ เวลามาแล้วก็ขบวนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ซึ่งขบวนสุดท้ายอ่ะตอนที่เราดูก็คือมันหมดไปแล้วแต่ว่าเวลาด้านบนน่ะมันจะมีเวลาเหมือนบ้านเราเนี่ยที่ว่าอีกกี่นาทีรถไฟจะมาถึงมันยังคงวิ่งอยู่ทุกคนแต่แม่ก็สงสัยแล้วว่าเอ๊ะแต่ว่าขบวนสุดท้ายมันบอกว่ามันหมดเวลานี้แต่เรา <coughs> แต่เราก็ยืนรอเพราะเราคิดว่าก็เวลาของรถไฟกำลังมามันค่อยๆลดไป
แล้วสักพักหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่มาบอกว่าหมดแล้ว
และสุดท้ายก็มีเจ้าหน้าที่สถานีมาบอกว่า ข้างเนี้ยไม่มีแล้วอ่าก็เป็นการตกรถไฟไปเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปเที่ยวไหนให้เราสังเกตดูเวลาสุดท้ายของรถไฟหรือถ้าจะให้ดีก็คืออย่ากลับบ้านดึกจนเกินไปนะเพราะว่าคุณจะตกรถไฟได้อ่า
แต่ว่านอกจากนั้นแล้วคือข้างนอกก็ยิ่งหนาวด้วย
คือช่วงหน้าหนาวอะทุกอย่างมันจะเขาจะปิดเร็วหน่อยนะทุกคน
แล้วเราเป็นโชคร้ายคือพอเราขึ้นไปปุ๊บไฟปิดบึ้งใส่หน้าเราเลย
อ่าอันต่อไปนะทุกคนเราว่าคนเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีน้ำใจกับเด็กและคนชราคือเวลาเราขึ้นรถไฟใต้ดินนะทุกคนมันก็จะมีที่นั่งพิเศษสำหรับคนชราคนท้องและเด็กอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะมีเหมือนบ้านเราเดะเลยแต่ที่เนี่ย <coughs> ถ้าเกิดเขานั่งได้เขานั่งเลยนะแล้วต่อให้เป็นเด็กไปเขาก็ไม่ลุกให้ขนาดที่นั่งเนี้ยเป็นที่นั่งที่เขียนว่าเป็นแบบเออเด็กสตรีมีครรภ์และคนชราคนชรามายืนอยู่หน้าเขาเขาก็ไม่ลุกให้นะทุกคนคือเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยมีน้ำใจไม่เหมือนบ้านเราอะถ้าบ้านเราเราเจอคนแก่เราจะลุกให้ถูกปะแต่ที่นี่
แต่ก็สำหรับบางคนนะคะประเทศไทยประเทศไทยก็บางคนไม่ได้ดีคนดีไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็ดีแต่ว่า
ไม่ลุกให้นะคะ อ่ะแต่แต่ถ้าที่เราสังเกตอะมันมันมีลุกเยอะกว่าแต่ที่นั่นอะไม่ลุกเลยเราไปอยู่กันเจ็ดแปดวันอะเรานั่งรถไฟตลอดเวลาแล้วเราแทบจะไม่เจอเหตุการณ์ที่แบบว่าเด็กยืนอยู่แล้วคนยุกลุกให้ไม่มีเลยเอาเป็นว่าไม่มีเลยมีแต่พวกเราเนี่ยที่ลุกให้เขาซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเออว่ะแม่งโคตรมีน้ำใจเลย
คน คนไทยคือจริงๆนะหนูก็ไม่เคยได้เจอเจอแค่ส่วนน้อยแต่ว่าที่เราไม่เจอเพราะว่า เรานั่งแค่ไม่กี่สถานีแล้วเราออกเลย
อืม
ใช่แล้ว
ก็คือนั่นแหละ อ่ะ เราก็เตรียมใจไว้แล้วกันว่า ถ้าไปเนี่ย คนที่นั่นเขาเป็นนิสัยแบบนี้เนาะ เราก็แบบว่าไม่ต้องไปว่าอะไรเขาก็ตามนั้น
แต่ถ้าประมาณถ้าเกิดอยู่ People Square ไม่ก็หนานจิงตงลู่อ่ะ
<laughs> อืม
เราต้องรีบวิ่งแบบวิ่งเข้าไปเลยตูดรีบนั่ง
คือมันเหมือนมีการแย่งชิงเก้าอี้อะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเพราะไม่ต้องห่วง
โดยเฉพาะดิสนีย์
เพราะเขาไม่ลุกให้เราแน่นอนนะจ๊ะทุกคน
โดยเฉพาะสถานีดิสนีย์รีสอร์ทคือวันกลับดูพลุทุกคนดูพลุปุ๊บพลุรอบสุดท้ายประมาณสามทุ่มคือสวนสนุกจะปิดหมดแล้วก็ไปตรงเอ่อรถไฟใต้ดินกันแล้วคือคนต่อรถไฟใต้ดินคือยาวมากพอร่ถไฟมาปุ๊บคนวิ่งเข้าไปแย่งนั่งเก้าอี้กันเลย
อืม ใช แย่งที่นั่งกันใช่เพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราไม่ได้นั่งสถานีต่อไปก็อาจจะไม่ได้นั่งนะเอาเรื่องต่อไปก็คือโรงแรมที่เราเข้าพักนะคะทุกคน ตามส่วนใหญ่แล้วโรงแรม โรงแรมหลายๆโรงแรมเนี่ยตอนที่เราเข้าไปเช็คอินเนี่ยเราจะต้องมีเงินอ่ามีการจ่ายค่ามัดจำนะค่ามัดจำอ่าอย่างโรงแรมที่เราพักเนี่ย <coughs> เขาเรียกเก็บค่ามัดจำเราห้าร้อยหยวนนะคะทุกคนซึ่งเราสามารถจ่ายเป็นเงินสดได้หักจากบัตรเครดิตก็ได้นะหรือว่าจะจ่ายผ่านแอป Alipay ก็ได้แต่เราต้องแนะนำก่อนนะว่าถ้าหากว่าคุณใช้บัตรเดบิตในการจ่าย ค่ามัดจำนะเวลาที่แบบว่าถึงเวลาคืนเงินน่ะคุณจะใช้เวลานานมากประมาณแบบว่า สามสี่ เดือนขนาดขนาดนั้นเลยแต่ถ้าหากว่าเป็นบัตรเครดิตใช่ไหมเขาก็เหมือนว่าหักวงเงินจำนวนนี้ออกไปก่อนแล้วพอถึงเวลาที่เราเช็คเอาท์ออกอ่ะ วงเงินจำนวนนั้นน่ะมันก็คืนกลับมาที่เราแต่ถ้าจะเอาชัวร์นะทุกคนเราควรจะเตรียมแลกเงินตรงจุดนี้ไปคือจริงๆอ่ะบางคนไปเที่ยวเมืองจีนเราไม่แลกเงินไงแต่สำหรับเราเรารู้ว่าโรงแรมเราอ่ะมีค่ามัดจำเราก็แลกไปเลยห้าร้อยหยวนเพราะว่าเราต้องการที่แบบว่าพอไปถึงก็จ่ายห้าร้อยหยวนวันที่เราเช็คเอาท์เราก็ได้เงินคืนเลยคือมันจะได้จบนะตรงนั้นน่ะไม่ต้องมารอว่าเอ้ยเรายังไม่ได้เงินคืนอะไรประมาณเนี้ยทางที่ดีก็คือแลกไปดีกว่าตรงจุดนี้นะอืม แล้วก็การใช้เน็ตต่างๆที่นู่นนะคะบอกเลยว่าโรงแรมมี Wi-Fi ให้แต่บล็อกหมดทุกอย่างจริงๆทุกคน
แอปของ แอปของพวกอเมริกานั้นอะบล็อก YouTube บล็อก
อืม เล่นไม่ได้
Facebook บล็อก
อ่าไลน์ก็เข้าไม่ได้นะทุกคน <coughs> คือถ้าเราจะ ใช้เน็ตโรงแรม เราแทบจะไม่ใช้เน็ตโรงแรมเลยเพราะว่ามันเหมือนแบบมันบล็อกอะ Facebook ก็เล่นไม่ได้อะไรก็เล่นไม่ได้นะแต่ว่าการไปของเราอะเราซื้อซิม เอ ไอ เอส ทู ไฟ ไปแต่ต้องบอกก่อนว่า เอ ไอ เอส ทู ไฟ เนี่ยมันให้เน็ตแค่หกกิกเท่านั้น <coughs> ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ที่นั่นเราต้องใช้โทรศัพท์ตลอดเวลาในการจ่ายเงินเพราะเราใช้ผ่าน Alipay ใช่ป่ะแล้วก็เผื่อจะแบบดูถนน <coughs> ดูทางไปอะไรต่างๆซึ่งบอกก่อนว่าแอปที่เราใช้ไปก็คือแอป Alipay หนึ่งอันแน่นอนนะแล้วก็แอปดูแผนที่ในการไปต่างๆเนี่ยซึ่ง <coughs> เราใช้แอปอืม ไปตู้นะคะทุกคนเป็นภาษาจีนล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะ เดินทางไปเราจะต้อง เตรียมแล้วแหละว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนใช่ป่ะทุกคนให้เตรียมชื่อสถานที่นั้นนะเป็นภาษาจีนเอาไว้ก่อนนะทุกคนตอนไป search เนี่ยมันจะได้ search หาที่ได้ง่ายๆถ้าเรา search เป็นภาษาอังกฤษมันก็จะไม่ขึ้นอ่ะ เอาจริงๆมันดูยากไหมมันก็สำหรับคนที่ไม่ได้ภาษาจีนเลยเราก็ยอมรับว่ามันก็อาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าคนที่ได้ภาษาจีนบ้างคือแม่เองอะได้ภาษาจีนแต่แม่เรียนตัวเต็มไปซึ่งไปที่นั่นก็จะเป็นตัวย่อใช่ไหม ก็ใช่ว่าจะอ่านได้หมดทุกคำนะมันก็อ่านได้ไม่หมดหรอกแต่ว่ามันก็ยังถูๆไถๆไปได้เหมือนเราก็แบบ ศึกษาก่อนไปอะ <coughs> ว่าเราต้องจิ้มตัวไหนอะไรยังไงก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันหรือว่าเอาจริงๆก็คือถ้า ถ้าเรารู้ว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ตรงนี้เราหาข้อมูลไว้เลยว่ามันจะต้องไปออกที่สถานีไหนแล้วเราเดินไปเรื่อยๆอ่ะมันก็หาเจอได้เหมือนกันนะทุกคนมันก็ไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้น
ซึ่ง ซึ่งภาษาจีนหนูเรียนตัวย่อมาแล้วก็
อืม
ไม่ไม่เป็นความประโยชน์อะไรเลย
ช่วยอะไรแม่ไม่ได้เลยเพราะว่าเรียนน้อยเกินไปนะทุกคน ส่วนอินเทอร์เน็ตที่เราใช้อ่ะเราซื้อ เอ ไอ เอส ทู ไฟ ไปเราไปกันสามคนใช่ไหมเราไปอยู่กันแปดวันแต่เราซื้อไปทั้งหมดสี่ซิมด้วยกันเหตุผลเพราะว่า <coughs> เราไม่รู้ว่า อี หก กิกของเขาที่เขาให้มาเนี่ยจะใช้เพียงพอกับจำนวนวันที่เราอยู่ไหมเพราะเราอยู่หลายวันวันแรกนะคะทุกคนเราใส่ไปเลยคนละเครื่องเครื่องละซิมสามอันเพราะว่าเผื่อกรณีเกิดน้ำขิงหลงทางอะไรประมาณนี้เราจะได้โทรไลน์หากันได้เพราะไลน์มันใช้ได้นะ <coughs> แต่จริงๆก็ไม่หลงเพราะเราก็แบบจะเอาติดตัวไว้ตลอดนะเอาลูกติดตัวไว้ตลอดแต่ก็เหมือนแบบกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเนี่ยทุกคนจะได้ไปไหนจะได้ว่าติดต่อสื่อสารกันได้แล้วก็ของแม่นะคะบอกเลยในเจ็ดวันเนี่ย เอ ไอ เอส ทู ไฟ หก กิกแม่ใช้ได้นะคะทุกคนใช้เพียงพอแต่แม่ ไม่ได้เอ่อสิ่งที่แม่ทำก็คือ ทุกวันเนี่ยก็จะไปโหลดคลิปเรียวนะลง Facebook ลง TikTok นะคะทุกคนแล้วก็ติดต่อ ไลน์ ใช้ ไลน์ นะไม่ได้ดู YouTube แล้วก็ใช้ในการสแกนจ่ายเงิน A อ่าสแกนจ่ายเงิน Alipay ใช้ในการดูแอปไปตู้ในการแบบว่าไปนู่นนั่นนี่นะคะทุกคนส่วนน้ำขิง ใช้ทำอะไรบ้าง
เล่นเกมดู YouTube แต่ว่างงมาก
เล่นเกมดู YouTube แต่น้ำขิงหมดในในช่วงกี่วัน
แต่ว่า แต่ว่าเอิมเหมือนช่วงกี่วันไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
คือถ้าเราเล่นเกมแล้วก็ดู YouTube น้ำขิงต้องบอกว่าน้ำขิงอยู่ ถ้ากลับห้องพักคือดู YouTube หนักมากดูตลอดนะก็หมดเร็วนะ
แต่ว่า งงมากเลยมันคือหนูเปิด Wi-Fi ของโรงแรมไว้เพราะตอนนั้นเหมือนเน็ตมันเริ่มเริ่มหมดแล้ว
อืม
แล้วก็เลยมีอีกเครื่องนึงไว้ดู YouTube อันนั้นอ่ะไอ้ Wi-Fi เน็ตมันยังไม่หมด
อืม
หนูก็เลยเอาไอ้เครื่องที่มี Wi-Fi เล่นเกม ซึ่งเกมหนูแล้วมันมีเกมเกมหนึ่งอ่ะ มีเป็นของจีนหนึ่ง
อืม
หนึ่งเกมเพราะอีกเกมหนึ่งมันหายสาบสูญมาแล้ว ไอ ดี หนูก็เลยเล่นแต่มันนั้นเข้าไม่ได้
อืม
แต่พอกลับไทยปุ๊บเล่นได้ หนูเลยงง
<laughs> เพราะว่ามันบล็อกไงทุกคน
ไม่แต่เกมจีนนะ
คือเรา เราจะไม่รู้เลยว่ามันจะบล็อกเกมอะไรเราบ้างอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนของน้ำขิงอาจจะเล่นหนักมากว่าเล่น YouTube อยู่ได้ประมาณสี่วันถึงป่ะ
เอ่อห้าสี่ห้าถึงสี่วัน
สี่ห้าวันประมาณเนี้ย แล้ววันหลังๆก็คือแทบจะดูไม่ได้แล้วนะ ส่วนของป้าป๊าก็คือ <coughs> ใช้ในการอ่า เอาโทรศัพท์อะแชร์ Wi-Fi ในการทำงานในคอมพิวเตอร์นะทุกคน ก็วันหนึ่งประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็มีเล่นเกมด้วยแต่เกมที่ไม่ใช่เน็ต
เออก็สรุปก็คือ ก็หมดก่อนนะทุกคน พอหมดปุ๊บเนี้ยโชคดีที่เรามีอีกซิมหนึ่งเราก็เลยต้องใช้อีกซิมหนึ่งไป เพราะฉะนั้นหากว่าเราไปกันหลายวันแล้วเราไม่มั่นใจ เราซื้ออีกซิมหนึ่งเพิ่มไปทุกคน เป็นการแบบว่า <coughs> เพราะถ้าหากว่ามันใช้ไม่ได้เลยเวลาจ่ายเงินหรืออะไรเงี้ย มันก็จะช้า ก็เป็นหนทางแก้นะสำหรับใครที่คิดจะแบบ ไปหลายวัน <coughs> แต่ถ้าหากว่าใครจะเอาเป็น Pocket Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็น่าจะคุ้มค่าเพราะว่า Pocket Wi-Fi เนี่ยมัน Unlimited จะเล่นเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเขาคิดวันละ สองร้อยห้าสิบ บาททุกคน <coughs> ซึ่งเราลองคำนวณบวกลบคูณหารแล้ว เออ มันแพงกว่ากับการซื้อซิมจำนวน สี่ ใบ เพราะ สี่ ใบก็ประมาณ สามร้อย สามร้อย ต่อใบ สามร้อยเก้าสิบเก้า มันถูกกว่านะ เผื่อใครจะไปหลายวันก็ลองใช้วิธีนี้ เผื่อแบบ เอ้ย เราต้องเล่นหลายอย่าง เราต้องโหลด YouTube อะไรเงี้ย ก็ให้ซื้อไปซื้อเพิ่มไปหลายๆใบนะ พอใบนี้เริ่มหมด เปลี่ยนซิมทิ้งแล้วก็เอาใบใหม่นะคะทุกคน เป็นทางแก้ได้อย่างหนึ่งอ่ะ และการไปอยู่ที่จีนใช้เงินสดได้ไหม คำตอบก็คือใช้ได้ค่ะทุกคน
บางร้าน
คือทุกร้านเอาจริงๆอ่ะใช้ได้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่คือก็จะไม่ค่อยแลกเงินสดไป เพราะร้านส่วนใหญ่ เพราะว่าการที่แบบว่าเรามี Alipay มันก็ง่ายกว่าไง เราก็ไม่ต้องพกเงินสด แต่ว่าร้านส่วนใหญ่ๆ ถามว่าใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้ แต่ถ้าเราจะไปเราควรจะแลกเป็นแบงค์ย่อย เช่น แบงค์ยี่สิบ แบงค์สิบ แบงค์ห้า อะไรประมาณอย่างเงี้ย เออ แบงค์ร้อยอ่ะ ควรเอาเก็บไปไว้เพื่อที่จะอ่าเหมือนแบบเป็นค่ามัดจำโรงแรมประมาณนั้นน่ะ จะดีกว่า
แล้วก็มีร้านร้านหนึ่งมันเป็นร้านแบบตาช่าง เป็นตาช่าง
อืมแต่เราดันไปเจอร้านหนึ่งทุกคนที่เขารับเฉพาะเงินสดไม่รับ Alipay
แล้วเราไปหยิบ
มันเป็นแบบว่าเป็นของอ่าเป็นของช่างขายเล็กๆน้อยๆเป็นของนู่นนี่เราเราหยิบกันมาเต็มเลย
แล้วเราก็ไม่รู้เราก็เลยหยิบแบบ
ปรากฏว่าโดนไปร้อยกว่าเหรียญนะทุกคนแต่เขาบอกว่า
เราเลยต้องเอาของออก
เขาไม่รับ Alipay เราเราก็เลยต้องเอาของออก เพราะเงินสดเราก็คือมีปริมาณจำกัดนิดนึงอะไรเพราะเราไม่ได้แลกไปเยอะนะ และสำหรับแอป Alipay ของเรานะคะทุกคน บ้านเราไม่มีบัตรเครดิตนะทุกคน เราไปผูกไว้กับบัตร youtrip นะทุกคน <coughs> บัตร youtrip ก็คือเราเอาเงิน ใส่เข้าไปในบัตรนี้นะคะทุกคน แล้วก็ผูกลิงก์กันไว้กับ Alipay นะทุกคน จะบอกว่าตอนที่อยู่ไทยแอป Alipay เนี่ยเราใช้ไม่ได้ เราก็งงไม่เข้าใจนะ ตอนนั้นก็คือลุ้นว่าแล้วไปจีนจะใช้ได้ไหม <coughs> แต่ไปจีนคือใช้ได้ทุกคน เราก็รู้ว่ามันเกิดจากอะไรแต่ว่า Alipay ที่แบบบางที่รับจ่ายคนจีนมาไทยก็คือใช้ได้นะทุกคนนะอ่ะเราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่เอาเป็นว่าถ้าเราผูกแอป เราเปิดแอป Alipay มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผูกลิงก์กับบัญชีอ่ากับ <coughs> บัตรเครดิตอะไรต่างๆให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องไปเหมือนไปกรอก ไปกรอกเกี่ยวกับประวัติของเราอ่าไปกรอกชื่อนามสกุลแล้วก็มีการสแกน สแกนอ่าพาสปอร์ตให้เรียบร้อยก่อนนะ อันนี้ถึงจะไปใช้ที่นู่นได้ ถ้าหากคุณแค่สมัครกับผูกบัตรเนี่ย แล้วคุณยังไม่ได้บอกว่ากรอกรายละเอียดนั่นคือยังไม่แบบยังไม่สำเร็จนะ จะใช้ไม่ได้ ต้องผ่านขั้นตอนการถ่ายรูปพาสปอร์ตส่งด้วยนะทุกคน อันนี้สำคัญ เพราะตอนแรกมา <coughs> เราก็เข้าใจว่ามันใช้ได้แล้ว แล้วพอเราไปดูคลิปคนอื่นเราถึงรู้ว่า อ๋อ มันยังไม่ approve approve อะทุกคน มันต้องไปทำค่าผ่านขั้นตอนนี้ก่อน ไปถึงนู่นถึงจะใช้ได้ ซึ่งเราคิดว่า <coughs> สำหรับ บัตรคนที่ไม่มีบัตรเครดิตนะทุกคน บัตร youtrip นี่ก็คือดีนะ เพราะว่า พอเราใช้จ่ายอะไรไปปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้ามาให้ที่แอป เพื่อแจ้งดูเลยว่าเราใช้จ่ายไปจำนวนกี่หยวน เป็นเงินไทยกี่บาท <coughs> ซึ่งเขาจะคิดให้เป็น rate ของ วันวันนั้น แต่ rate ของแอป youtrip เนี้ย มันดีแล้วมันก็ราคาถูกกว่าธนาคาร หรือว่าบางคนขี้เกียจขี้เกียจใช้ youtrip ใช่ป่ะทุกคนขี้เกียจ ทำแอป Alipay ขึ้นมา ก็ไปใช้แอปเอ่อ True Money Wallet ได้เหมือนกัน แต่ราคาแพงกว่า ก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกอันไหนนะทุกคน <coughs> อ่าต่อมานะทุกคน อืม ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่นั่งรถไฟใต้ดินนะ เราจะเรียกแท็กซี่ จะบอกก่อนนะว่า เวลาที่เราไปอยู่โรงแรมไหนก็ตามให้เราเนี่ยหยิบโบรชัวร์ของโรงแรมนั้นไว้เก็บไว้ด้วยอะไรเงี้ย เวลา <coughs> ยิ่งถ้าหากว่าเราสื่อสารกับเขาไม่ได้ เราส่งใบที่อยู่โรงแรมให้ไปเนี่ย มันก็จะเป็นการช่วยได้เยอะ แต่ขนาดแม่สื่อสารเขาได้นะทุกคน ก็ใช่ว่าเขาจะรู้ที่ คือแท็กซี่ไม่ได้รู้ที่ทั้งหมด ว่าสมมติบอกว่าอ่ะเราจะไปที่โรงแรมนี้อยู่ถนนนี้ ขนาดบอกเขาแล้วนะ อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟนี้ก็แล้วนะ <coughs> บางทีที่แบบเขาไป search หาเพื่อเขาจะพาเราไปบางทีก็หาไม่เจอนะทุกคน ก็ถ้าจะให้ดีอ่ะไปที่ไหนก็คือ เอาโบชัวร์ของโรงแรมหรืออะไรเงี้ย ติดไว้นะทุกคนจะดีมาก หรือถ้าจะให้ดีก็ศึกษาหนทางเอาไว้ให้ดีก่อน แต่ถ้าเป็นไปได้เราแนะนำว่านั่งรถไฟใต้ดินก็จะดีมากๆ เพราะ <coughs> ค่ารถไฟใต้ดินถูกมากทุกคนถูกจริงๆ ถ้าวิ่งระยะแบบใกล้ๆ คือถูกที่สุดตกหัวละสามเหรียญอ่าสามหยวน แพงที่สุดคืออยู่ที่สิบสองหยวนนะทุกคน นี่คือแพงที่สุดแล้ว จะนั่งไกลมากก็คือสิบสองหยวน อันนี้ก็คือแบบว่าราคาถูกจริงๆนะคะ ทุกคนสำหรับรถไฟใต้ดินของเขานะ อ่ะ ต่อมาก็คือ สำหรับใครที่แบบอยากนั่งรถไฟความเร็วสูง maglev นะคะทุกคน <coughs> วันที่เราอะไปถึงนะทุกคน boarding pass ที่เราขึ้นเครื่องนะ ทุกคนอย่าทิ้ง เพราะว่าอันเนี้ยเอาไปเป็นส่วนลดสำหรับการนั่งรถไฟความเร็วสูง ลดไปถึง สิบ หยวนนะ ราคาเต็มคือ ห้าสิบ หยวนใช่ป่ะ ตอนเราไปซื้อบัตรอะเราเอา e-boarding pass ยื่นให้เขาด้วย มันจะลดไปเลย สิบ หยวนเหลือแค่ สี่สิบ หยวนเท่านั้น อ่า อันนี้ก็เป็นการประหยัดอีกทางหนึ่งนะ เผื่อใครไม่รู้นะคะ จุดนี้ดีมาก
และมีความรู้ใหม่ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่ารถไฟแม็กเลฟของเซี่ยงไฮ้
อืม
ติดอันดับหนึ่งของโลก
ในการวิ่งเร็วที่สุดนะคะ ทุกคนก็ควรจะไปนั่งนิดนึง อ่ะ
สามอันดับอะของจีนหมดเลย
คือถ้าหากว่าใครที่จองโรงแรม ส่วนใหญ่ก็จะไปต่อกันที่ People Square ใช่ป่ะ ถ้าหากว่าเรานั่ง maglev ไปเนี่ย มันไม่ถึง People Square นะทุกคน <coughs> แต่มันลดระยะเวลาในการไปได้เยอะ มันจะเสียประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ หยวน แล้วเราก็ต้องนั่งรถไฟไปต่อเพื่อไป People Square อีก อาจจะเสียเพิ่มอีกคนละ สาม หยวนประมาณนี้นะ แต่ถ้าหากว่าเรานั่งรถไฟธรรมดารถไฟใต้ดินเนี่ย จากสนามบินไป People Square เลย เราจะเสียแค่ สิบสอง หยวน ก็ไปชั่งใจกันว่าเราอยากจะลองนั่ง เพื่อลดระยะเวลาหรือว่านั่งชิวๆไปก็อ่ะยิงยาวไปเลยมันก็ถูกลงเยอะนะทุกคน
หรือว่าเราอยากนั่งแม็กเลฟดูวิวก็ได้นะคะ
แต่มันไว สำหรับห้องน้ำห้องน้ำที่เมืองจีนหาง่ายมากค่ะทุกคนในสถานีรถไฟแทบจะมีทุกที่เลยนะ <coughs> ทุกที่เนี่ยจะหาง่ายมาก แต่ห้องน้ำต้องบอกก่อนว่ามันก็จะเป็นทั้งส้วมหลุมและส้วมนั่ง ส่วนเรื่องกลิ่นนั้นก็ อารมณ์ อารมณ์ความสกปรกอ่ะมันก็มันก็ไม่ได้สกปรกอ่ะแต่กลิ่นอ่ะมันมีอันนี้ไม่ต้องห่วงนะทุกคน แต่ถ้าหากว่าใครปวดฉี่หรืออะไรเงี้ยหาง่ายมากนะคะสำหรับห้องน้ำที่เซี่ยงไฮ้นะคะทุกคน <coughs> อ่ะรายการทีวีบ้างดีกว่า คือตอนก่อนที่เราไปนะทุกคนเราคาดหวังว่าคือแม่ชอบดูซีรีส์จีนแล้วแม่ก็คาดหวังว่าเฮ้ยเราไปถึงเซี่ยงไฮ้เราน่าจะได้ดูแบบ ซีรีส์จีนหรืออะไรที่มันแบบอันใหม่ล่าสุดหรืออะไรประมาณเนี้ย แต่ปรากฏว่า
หนังเก่า
พอเราไปอะทุกคน จะบอกว่าช่องอะมันก็มีเยอะอยู่แหละ แต่ว่า ซีรีส์ก็เก่าอะคือตอนที่เราไปอะเราไปเจอซีรีส์ตั้งแต่สมัยแบบ
เก่า
<coughs> ป้องอะป้อง พี่ป้องเล่นน่ะ คือเก่าแล้วอะก็ยังเอามาฉายอยู่แล้วก็เป็นแบบเก่าอะเก่ามากๆ <coughs> ซึ่งคิดว่าไอ้พวกซีรีส์ใหม่ๆที่เราดูตามแอป วี ที วี หรืออะไรเงี้ย มันน่าจะแบบว่าก็คือไปดูในแอป ไม่ได้ดูในทีวีนะทุกคน
ที่อาจจะมีแค่นั้นแหละ
แล้วก็ทีวีเขาเหมือนจะแบ่งเป็นเมืองเมืองเมืองอะอย่าง <coughs> ปักกิ่งก็จะมีช่องนึง เซี่ยงไฮ้ก็จะเป็นแบบช่องนึง เพราะว่าวันที่เราไปอะเราไปอ่าถึงวันเขาดาวไง วันที่เราเขาดาวเราก็จะเจอถ่ายทอดสดของปักกิ่ง <coughs> เมืองนั้นเมืองนี้อะไรประมาณนี้ทุกคน แต่แบบผิดหวังเล็กน้อยที่แบบว่า เอ้ย มันแบบมีแต่หนังเก่าๆอ่ะ ไม่ได้มีแบบหนังใหม่อะไรแบบนี้เลย คือเก่าแบบภาพก็เก่าอะไรประมาณนี้ทุกคน ก็ผิดหวังตรงจุดนั้นไม่ได้ดูแบบ ซีรีส์ใหม่ๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยอ่ะ ต่อไปก็คือเรื่องของ สภาพภูมิอากาศตอนที่เราไปนะทุกคนเราไปกันอ่าเดือนธันวามกรานะทุกคน ซึ่ง <coughs> ปีนี้ที่เราไปมันเป็นปีที่อากาศมันหนาวไว <coughs> เราควรจะเตรียมอุปกรณ์ไปให้พร้อม
ตอนแรกอะตอนเราอยู่ไทยอะเราไป
อืม
search ใน Google อากาศ shanghai ทุกๆวัน แล้วคือในวันแต่วันอะคือวันที่เราไปอะอากาศคือเลขเลขหลักสิบหมด แต่เราไปจริงๆอะเลขหลักหน่วย
อืม บางทีมันก็แบบ ไม่ได้ถึงกับตรงอากาศที่เราไปเจอนะทุกคนที่ร้อนที่สุดคือสิบสี่ สิบห้าองศานะทุกคนมีแค่วันเดียว <coughs> แล้วที่เหลือก็คือแบบต่ำกว่านี้ทั้งนั้นนะคะทุกคนแต่
แต่วันแรกอะเป็นวันแรกตอนเช้าๆคือหนาว ตอนที่เราอยู่ตมอะลบหนึ่งลบสองตอนเราออกจากเครื่องมันจะเป็นข้อต่ออะมันก็จะได้อากาศของข้างนอก
อืม อืม
อากาศนั้นคือลบหนึ่งไม่ก็ลบสองพอเราติดตอนเราอยู่ตมอะลบหนึ่งหรือลบสองอยู่นี่แหละ พอออกปุ๊บศูนย์องศา
เพราะฉะนั้นคือควรจะเตรียมเสื้อผ้าไปให้ดีอย่างเช่นแบบด้านในก็ควรจะเป็นกางเกงที่แบบว่าเป็นกางเกงขนหรืออะไรประมาณนี้ชั้นหนึ่งสวมกางเกงข้างนอกอีกทีนึงผ้าพันคอเอยหมวกเอยถุงมือควรจะเตรียมไปให้พร้อมเพราะว่ามันหนาวเออยอมรับว่ามันหนาวจริงแต่ถ้าคุณมีตังค์ไม่ต้องเตรียมไปไปซื้อใหม่ที่นั่นเพราะว่ามันจะเป็นช่วงอ่าช่วงเซลล์แต่มันก็เป็นชุดประมาณนี้ทั้งนั้นซึ่งเอากลับมาใส่ที่ไทยนะมันไม่ได้
ซึ่งตอนเราอยู่ใน เออ
ซึ่งตอนแรกของพ่อโจกะว่าจะรื้อออกหมดเลย
อยู่แล้ว
ซึ่งถ้าเกิดเราถ้าเกิดแม่ไม่จีบมามาก็ได้ของใหม่หมดเลย
อืม อืม อ่ามาถึงอันต่อไปทุกคนเกี่ยวกับค่าเข้าชมสถานที่ต่างๆนะคะทุกคนที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยทุกสถานที่ไม่ฟรีนะเสียค่า
วัดก็จ่าย
เสียค่าเข้าชมทุกที่นะคะทุกคนซึ่งค่าเข้าชมของเขาเนี่ยในกรณีที่เรามีเด็กไปด้วยนะคะไม่ได้ดูอายุเด็กนะดูแค่ส่วนสูงเท่านั้นอย่างถ้าลูกคุณมีความสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรขึ้นไปคือปัดไปเป็นบัตรผู้ใหญ่เลยทันทีนะคะทุกคนแต่เขาไม่ได้มีมาวัดข้างหน้านะเขาถามเลยว่า <coughs> โอเคเขาเห็นแล้วเป็นเด็กเขาถามเลยว่าส่วนสูงอะเท่าไหร่แล้วนะอะอย่างน้ำขิงจริงๆก็สูงประมาณร้อยสี่เอสี่สองแม่ก็บอกเลยว่าสูงร้อยสี่สิบพอดีก็ยังได้ปัดเป็นราคาเด็กซึ่งราคาเด็กมันจะลดลงมาถูกกว่าหน่อยนึงนะทุกคนอ่ะแต่ถ้าหากรอบหน้าไปก็คงไม่ได้แล้วต้องเป็นราคาผู้ใหญ่ทั้งหมดแล้วนะคะทุกคน
ได้แล้ว ใช่แล้วใช่แล้ว
ก็ <coughs> อย่างตอนเราซื้อบัตรเข้าดิสนีย์แลนด์อ่ะเขาเขียนว่าถ้าเป็นเด็กใช่ป่ะเขาเขียนว่าอายุตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบสี่ปีหรือเปล่าเราจำไม่ได้แล้วนะและมีความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบอันนี้จะซื้อราคาบัตรเด็กนะอันนี้แม่ก็เลยติดต่อผ่านแอป
งงว่า
Klook ที่เราซื้อไปว่าอันเนี้ยลูกเราอ่ะอายุสิบขวบแต่ว่าส่วนสูงอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบเราจะต้องซื้อบัตรอะไรเขาก็แนะนำมาว่าให้เราซื้อบัตรเด็กได้นะคะทุกคนก็คือที่เนี่ย
คือกำลัง
ถ้าลูกคุณสูงหนึ่งร้อยสี่สิบซื้อบัตรผู้ใหญ่ไปเลยค่ะจบ <laughs> มันก็คือเสียราคาผู้ใหญ่แล้วนะทุกคน
คือกำลังงงว่าคือศูนย์ถึงสิบสี่ใช่ไหมถึงจะเป็นบัตรเด็ก
อืม
แล้วคือคนที่อายุสิบสี่เขาจะสูงร้อยสี่สิบจริงๆเหรอ
คือพูดง่ายๆถ้าหากว่าลูกคุณสูงวัยอ่ะต่อให้ลูกคุณเจ็ดขวบแต่ลูกคุณสูงหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็เขาปัดเป็นผู้ใหญ่ไปเลยอ่ะเขาไม่ได้ดูว่าเป็นเด็กแล้วเขาไม่ดูอายุนะคะสำหรับค่าเข้าชมสถานที่ที่นี่แล้วก็ทุกที่ มีที่ไหนฟรีบ้างดีกว่าไม่มีเลยทุกคนเสียค่าเข้าชม
วัดก็จ่าย
อ่าวัดดังๆต่างๆก็คือเสียค่าเข้าชมหมดนะคะทุกคนแต่เอาอีกข้อนึงคือเวลาที่คนส่วนใหญ่เวลาเขาไปเนี่ยเขาจะมีการเหมือนสแกนเพื่อจะไปจ่ายนะข้างหน้าคือก่อนเข้าทางเข้าวัดอะก็เหมือนจะสแกนแล้วก็ต้องไปกดจ่ายอะไรเงี้ย <coughs> เราเป็นนักท่องเที่ยวบางทีแอป Alipay ของเราอะสแกนเข้าไปอะเราอาจจะจ่ายไม่ได้นะทุกคนหนทางง่ายๆเลยคือเดินเข้าไปคือทุกซอกทุกมุมเขาจะมีพนักงานอยู่เดินไปหาพนักงานเขาเลยบอกว่าเราเป็นชาวต่างชาติจะมาเที่ยวชมสถานที่เดี๋ยวเขาจะพาเราเข้าไปค่าด้านในเพื่อจะไปที่จ่ายชำระโดยตรงสำหรับชาวต่างชาตินะคะทุกคนมันก็จะง่ายกว่าแต่ทุกที่ที่เราไปเวลาจะไปซื้อบัตรต้องมีพาสปอร์ตติดตัวไปด้วยนะแต่ถ้าหากใครไม่ติดตัวไปก็คือถ่ายเก็บหน้าไว้ในมือถือใช้ได้เหมือนกันนะคะทุกคนอ่ะ <coughs> แล้วก็โอเคด้านภาษาก็คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดภาษาจีนนะจะไม่พูดภาษาอังกฤษขนาดแบบว่า <coughs> น้ำขิงกับป๊าจะไปเล่น วี อาร์ กันใช่ไหมทุกคนซึ่งเราไม่สามารถเข้าไปเข้าไปข้างในได้เพราะเรายังไม่ได้ซื้อบัตรใช่ป่ะก็ไปถามพนักงานพนักงานก็จะบอกว่าให้เราซื้อบัตรจากตู้ซึ่งแม่ก็จะบอกว่าเออแม่เป็นชาวต่างชาติคืออ่านได้ไม่หมดทุกคำอ่ะทุกคน
เราพนักงาน
เราไม่ใช่คนจีนเราไม่ได้เก่งภาษาจีนขนาดนั้นเราสื่อสารได้แต่ถ้าแค่อ่านทุกคำเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นเขาก็จะไปเรียกพนักงานที่พูดภาษาอังกฤษมาหาเราได้
พอเสร็จแล้วปุ๊บ
แต่พอเห็นเออ
เขาพูดภาษาจีนใส่เรา
พอเขาเห็นว่าแม่พูดภาษาจีนได้นะทุกคนแถมตอนที่พวกเนี้ยไปเล่นกล้องไปเล่น วี อาร์ กันยังบอกให้แม่ช่วยแปลให้ด้วย
เขาบอกว่า
เพราะจะต้องแบบอธิบายกับว่าเล่นยังไงอะไรประมาณนี้นะทุกคน
โอ้
แต่ไม่ต้องห่วงทุกคน เขาก็พอพูดได้แหละภาษาอังกฤษอะเราก็ เอาจริงๆอะคนที่พูดภาษาอังกฤษภาษาจีนไม่ได้เลยถามว่าไปได้ไหมเขาก็ไปกันเยอะแยะนะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง คือมันทำได้แน่นอนนะทุกคน อ่ะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมสำหรับการไปเซี่ยงไฮ้
ก็สนุกมากๆค่ะแถมอากาศดีด้วยนะคะไปเที่ยวสวนสนุกไม่ร้อนแน่นอนเพราะว่าตอนเพราะปกติเราเที่ยวแบบสวนสนุกที่ไทยคือแบบเราจะร้อนเหงื่อแตกแต่ว่านี้ที่ไปเราไปดิสนีย์เป็นวันที่ร้อนที่สุดซึ่งอากาศก็ประมาณสิบก็ไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นก็เย็นๆสบายๆ
อืม ข้อดีของการไปหน้าหนาวคือเวลาเราจะไปเที่ยวที่ไหนๆมันไม่ร้อนไงทุกคนต่อให้เราไปเข้าคิวเครื่องเล่นน่ะมันก็ไม่ร้อนมันคือแบบว่าอากาศดีถ้าเกิดแบบมันหนาวมากเขาก็จะเครื่องเล่นที่แบบคนต่อคิวเยอะๆมันก็จะเป็นโดมแล้วก็เปิดฮีเตอร์ให้เราเลย
อย่างสมมติตอนเข้าเมืองซูโทเปีย
อืม
นั้นน่ะมันจะเป็นแบบ แบบเป็นบ้านเป็นโดม
เป็นโดมเป็นโดมใหญ่เลยเปิดฮีตเตอร์ให้เรียบร้อยเพราะว่าอันนั้นนะต้องยืนต่อคิวเป็นชั่วโมงนะทุกคนก็จะนานนิดนึงก็ไปดูคลิปได้อืม
แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราแบบใกล้ออกออกแบบใกล้จะได้เข้าเมืองแล้วก็จะเย็นๆหน่อยฮีเตอร์ก็จะไม่ช่วยแต่ถ้าเกิดอยู่โรงแรมฮีเตอร์ช่วยแน่นอน
อืม ใช่ค่ะก็เป็นประมาณนี้นะทุกคนสำหรับใครที่จะไปเซี่ยงไฮ้ถ้าหากมาฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบคิดว่าคุณจะต้องแบบเออได้ข้อมูลดีๆไปบ้างนะคะทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้กับคุณดูว่าอ่าถ้าคุณรู้แล้วว่าอ่าที่นี่เขาเป็นการประมาณแบบนี้นะจะได้เอาไปปรับใช้แล้วก็จะได้ไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนานนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ข้อมูลเราก็ประมาณนี้เลยเนาะอืมไปก่อนดีกว่าถ้าชื่นชอบเราต้องทำยังไง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะอย่าลืมไปดูคลิปที่เราลงมานะว่าเราไปไหนกันบ้างนะจ๊ะ